Dobre? No, dobre. เหมือนเหมือนป๊าทำเลยนะ เอลิส เอลิส Kukaj tam. No, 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 bird. ตัก หืม
Papa bird.
อืม
Papa bird. Papa.
Bye bye.
Bye.
One of bird.
Bird.
Some bird. อ่ะฮะอ่ะฮะ Sorry, sorry.
Bird. Papa bird.
อืม อืม
Papa bird.
อืม
Papa bird. Papa.
อืม
Papa bird.
อืม
Bird.
อืม
Kuli bird.
Big bird.
Papa.
มันชื่อนกอะไรนะมาจำไม่ได้แล้ว
Papa bird. Jijin.
เชนเชนมันไปไหนแล้วลิสนกไปไหนแล้วหึนกมันไปถึงไหนแล้วหืมอามาลืมชื่อเลยว่านกมันชื่ออะไรนะอืมไอวินนี่ไอวินนี่มาแล้วตีหายไปหลายมือหลายเดย์สวัสดีพี่โอมาจ้า สวัสดีนะคะ นั่งกินป๊อปคอร์นกันอยู่สองแม่ลูกทุกคน เมื่อกี้เจอนกตัวใหญ่อะนก นกอะไรอะมันเป็นเหมือนนก เหมือนนกกระสาเหรอ คล้าย ๆ นกกระเรียงอะทุกคน คล้าย ๆ นกกระเรียงนะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่านกอะไร ตัวใหญ่ ๆ หายไปแล้ว มันมีอยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ ร้อนจ้ะอ้าย ร้อนแรง ไม่ว่างมาเลย ติดทำ ติดทำช่องหลักอยู่ ช่องไหน ช่องที่ไปตกปลาค่อบ่อย ๆ บ่ แม่นบ่ หือ ค่อย ค่อยก็นึกว่า อั่น ไป ไปหาตกปลาจน จนเหนื่อย จนเบื่อ <chuckles> เอามิดจีรี อ๋อ ช่องหลักแอปฟ้าใช่ไหม แอปฟ้าน่ะ
Mama.
ที่ไทยร้อนไหมคะ พี่วินนี่ที่ไทยร้อนไหม พี่โอมา แถวพี่โอมาอยู่ร้อนไหมคะ อุ๊ย แดงด้วยฟ้าด้วยดำด้วย ป๊าด ปัง ๆ เด้ออ้ายเด้อ ปัง ๆ เด้อ สำบายดีครับ สำบายดีจ้ะพี่แบงค์ สำบายดี มาเด้อ มา นั่งกินป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นก็ไหม้ทุกคน เฮ็ดป๊อปคอร์นกินเองเดะนี่ ไหม้ <chuckles> ป๊อปคอร์นไหม้ เดี๋ยวให้ดู เห็นป๊าป๊าเขาชอบทำ เหมือน เหมือน เหมือนมันทำง่ายนะ
Mama.
แต่ แต่พอเราทำแล้วดูสภาพ สภาพไหม้นะคะทุกคน สภาพไหม้ อืม ทั้งแดง ทั้งฟ้า ทั้งดำ นั่นล่ะ ปัง ๆ เด้ออ้ายเด้อ ขอให้ปัง ๆ สัญญาณเน็ตหนูมันช้า หรือว่าของพี่วินนี่ช้านะ มันเด้งอยู่เด้ เด้งอยู่ เด้งอยู่ ช่วงนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ไปตกปลาใช่ไหม ดีแล้ว พวก พวกปลาค้อทั้งหลายมันจะได้มีทางไป เออ <chuckles> ปลาค่อปลาหมอ มันสิได้ไป ไปทางอื่น <chuckles> มันไหลเนาะ มันสิไหลไปทางอื่น นั่นล่ะ ดีแล้ว อ้ายฮักเจ้าเด้อ When you come for What it come for What it come for my friend
บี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 
อืม ดูสิ โอ้ สวยจังเลยค่ะ
สาม
<chuckles> ทำเองครั้งแรกนะเนี่ยพี่แบงค์ ให้ดู เนี่ย มันไม่ค่อยฟูเท่าไรเนาะว่าไหม แล้วใช้ไฟแรงเกิน ทุกคน
Hey!
อา ถ้าเป็นปะป๊าทำอะ เขาจะทำ โอ๊ย ทำน่ากินเลยแหละ <chuckles> อันนี้คือพ็อปคอร์นของเราครั้งแรกนะคะทุกคน พ็อปคอร์นครั้งแรก ไม่ขม ฟูหน่อย ๆ ฟู ถ้าคะแนนเต็ม ห้า ก็ฟู ฟู สาม อย่างเงี้ย
Mama.
พี่อู๊ดสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โชว์
Mm, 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 mm.
ปูซอ เอ้ย เดี๋ยวไปจัดการไปจัดการ
Hey.
หม่าม้าไม่ได้
Hello.
หม่าม้าไม่ได้เปิด มาม่าไม่ได้มานั่งกล้อง อยาก อยาก อยากเห็นกล้องเหรอคะ อยากเห็นกล้องเหรอคะ มานั่งตรงนี้ใช่ไหม ไปไปนั่งดูของหนูนะ มาม่าขอทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ ทักทายจ้า ทักทาย ประเทศสโลวาเกียค่ะทุกคน อยู่สโลวาเกียนะคะ สาวก็อยากมานั่งน้ำ สาวอยากมานั่งน้ำเดี๋ยวก่อน
แม่ก็ไปรู้ยังกูแบบ
สะ โอ้โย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  สวัสดีจ้า นึ่งข้าวก่อนเด้อจ้าอาย
อืม
โอเคจ้าอาย โอเคจ้า โอ้ได้หอดนึ่งข้าวแล้วเนาะ ทั้งพี่เพิ่งกินข้าว เพิ่งกินข้าวเที่ยงไปตอน สิบเอ็ดโมงหน่อยๆเอง อืม เพิ่งกินข้าวเที่ยงไปตอน สิบเอ็ดโมง อืม
Mama.
<chuckles> อร่อยก็อร่อยอยู่ ไม่ขมนะ ไม่ขม แต่ว่ามันไม่ฟู ไม่ ไม่ฟู ไม่ฟูไม่มาก ทุกคน ฟูเท่านี้ อืม อืม ฝรั่งนั่งมากิน
Ať si kdo chce, co chce říká. Nejlepší je chodit Kdo se bojí, ať si zvyká.
อืม
Na výlety s medvědem.
มัดผมอะไรอย่างงี้
Se vem si
อืมดี
No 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 no
jak bysme.
มันร้อนนะไอริสนะ กี่องศาก็จำไม่ได้แล้วทุกคน ลืมดูองศาว่ากี่องศา
Na výlety s medvědem.
โอ๊ย อย่าให้เขาเห็นแข้ว
Už máme odpočinek?
แข้วก็บ่อยากแปรงฟันอยู่สาว อืม แปรงฟันหรือยังคะวันเนี้ย
Konečně zastávka.
แปรงฟันก็ยาก
Medvěde, kde jsi? Sopky, sopky, je čas se probudit.
ให้ทุกคนดูวิวชิน
จริง
Medvěde, vulkány, sopky.
ๆ ดูบรรยากาศท้องฟ้า
Sopky, sopky jsou tam.
ชินๆ
Dobře tedy, půjdu tam sama. Tak budu pozdě. Vrátím se dřív, než se vzbudíš.
มาม่ายังไม่ทันได้พับผ้าเลยนี่ ไป บ๊ายบายทุกคนนะ
ป๊าป๊า
พี่แบงค์
Žízeň.
ไปนะพี่แบงค์ พี่วินนี่ อ้ายฮักเจ้าเด้อ พี่ อืม พี่โอมาจ๋า ไปก่อนเด้อจ้าเด้อ <laughs> เออ อ้าย
เอ๊ะ
ขอบพระคุณจ้า อ้ายฮักเจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้าอ้าย
น้ำ
เมื่อวานก่อนก็ดู จำได้ค่ะ จำชื่อ จำชื่อ ไอ้เขาได้
อืม
ทักทาย ทักทาย เดี๋ยวขอตัวก่อนนะทุกคนเด้อ เดี๋ยวจะไปพาสาวเล่นก่อน สาวกวนทุกคน อืม สาวหน้าหงอยหน้าจอยแล้ว บายบายแล้วทุกคนเด้อ บายบาย บายบายก่อน บายบายทุกคนก่อนเลย บายบาย บายบายก่อน บายบาย กูกู
ป๊าป๊า
บายบาย เดี๋ยวลองพูดสิ
เพื่อนก็ไปมา
หนูชื่อ
นี่สู
เอ
A
ลีซา
C
ซา
E
อายุ
I
สอง
สอง
ขวบ ขวบ ร้อนยังดีนะครับ ถ้าบ้านค่อยฝนตกทั้งวันน้ำท่วม ใช่ไหมอ้าย นั่นแหละ แมนแมนแมน ว่าแต่น้ำอย่าท่วมก็พอเนาะ แม่นบ่ ดูแลตัวเองด้วยนะพี่เบ้งนะ เจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย